ดูด่วนทีมชาติไทยจับมืออินโด ร่วมกันพาฟุตบอลอาเซียนผงาด ขณะที่บุรีรัมย์ขึ้นที่สามเอเชียของจริง ลุ้นเข้ารอบยาวๆ ทีมไทยลีกยังมีดี ปิดท้าย บี ยู ขอแซวเวียดนาม เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยกันแต่ช่วงแรกนะครับ แนะนำนี่เลย เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลย ของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ช่วงแรกจัดหนักจัดเต็ม เรื่องราวความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยนะครับ ที่กำลังจะเข้าสู่ FIFA Day ในช่วงเดือนตุลาคมในศึกฟุตบอลคิงคัพซึ่งจะไปแข่งขันกันที่จังหวัดสงขลานะครับ โดยทีมชาติไทยจะเจอกับทีมชาติฟิลิปปินส์ในเกมแรกวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมเวลา สองทุ่มนะครับ ล่าสุดครับคุณผู้ชม มีเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับทีมชาติไทย แล้วก็วงการฟุตบอลอาเซียนมาฝากกันนะครับ เพราะเป็นมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับ นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ล่าสุดมาดามแป้งนะครับ เขาเดินทางไปยังประเทศอินโดนีเซียนะครับ เพื่อประชุมร่วมกับเอริกตอฮิล ประธานสหพันธ์ฟุตบอลอินโดนีเซีย โดยการพูดคุยครั้งนี้มันพูดคุยกันหลายประเด็น คือต้องยอมรับว่าตอนนี้ไทยกับอินโดนีเซียเนี่ยเป็นสองชาติที่แข็งแกร่งที่สุดในฟุตบอลอาเซียน โดยเฉพาะก็ต้องยอมรับอินโดนีเซียกับแนวทางใหม่ของพวกเขา เอาลูกครึ่งลูกเสี้ยว เอานักเตะจากยุโรปมาทั้งทีม ปรากฏว่าผลงานดีผ่านเข้าสู่รอบ สิบแปด ทีมสุดท้ายคัดบอลโลกโซนเอเชีย แล้วก็ที่สำคัญคือได้ สอง คะแนนจาก สอง นัด หลังจากนี้เจอกับบาเลนแล้วก็จีน อันนี้น่าติดตาม ส่วนไทยเราก็ก็ต้องยอมรับว่ามาตรฐานเราก็สูงในระดับอาเซียน ส่งนักเตะไปเล่นต่างประเทศเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็กำลังสร้างทีมใหม่ เพื่อจะไปบอลโลกรอบคัดเลือกในครั้งหน้า ล่าสุดทั้งมาดามแป้งแล้วก็ประธานสหพันธ์ฟุตบอลอินโดนีเซียได้มีเจอได้มีโอกาสเจอกัน ซึ่งหัวข้อการที่มาดามแป้งไปที่อินโดนีเซียในครั้งนี้เขาได้มีการพูดคุยถึงแนวทางการพัฒนาฟุตบอลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือว่าอาเซียน รวมไปถึงอีกหนึ่งประเด็นสำคัญคือมีการพูดคุยถึงความร่วมมือในอนาคตของทั้งไทยและก็อินโดนีเซียในการจับมือกันพัฒนา ร่วมงานกัน แล้วก็มาดามแป้งเนี่ยยัง ได้ไปดูการทำงานของสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียอินโดนีเซียด้วยนะครับก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นมากๆก็ถือว่า จับมือกันช่วยกันพัฒนาฟุตบอลอาเซียนแล้วก็แลกเปลี่ยนแนวทาง แล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กันทั้งตัวมาดามแป้งแล้วก็ตัวนายกของสหพันธ์ฟุตบอลอินโดนีเซียนะครับนอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมมาดามแป้งเนี่ยเดี๋ยวเขา ได้ส่งกำลังใจให้กับ ทีมชาติอินโดนีเซียนะครับในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบแปด ทีมสุดท้ายก็รอติดตามว่าหลังจากนี้การทำงานร่วมกันระหว่างไทยกับอินโดนีเซียจะเป็นยังไงน่าติดตามเพราะอย่างที่บอกว่าเอาจริงๆเราจะด่าทะเลาะกันไปก็เท่านั้นสู้ว่าเราเนี่ยมาจับมือและทำให้ฟุตบอลอาเซียนมันพัฒนามันยกระดับดีกว่าครับคุณผู้ชมหลายๆชาติมันจะได้เติบโตไปสู้กับระดับเอเชียได้นี่คือเป้าหมายของทั้งมาดามแป้งแล้วก็ตัวเอลิกประธานสหพันธ์ฟุตบอลอินโดนีเซียซึ่งผมก็มองว่ามันเป็นแนวทางที่ถูกต้องคืออย่างที่บอกว่าเราจะด่าทะเลาะกันไปอิจฉากันไปมันก็เท่านั้นฟุตบอลเราไม่มีการพัฒนาหรอกแต่ถ้าเกิดทุกชาติในอาเซียนมาคุยกันอยากเห็นทีมจากอาเซียนเก่งขึ้น ทำให้ฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ มีคุณภาพขึ้น แล้วก็ทำให้ทีมจากอาเซียนเนี่ย มันสู้กับเอเชียได้ ผมเชื่อว่ามันก็ทำให้วงการฟุตบอลอาเซียนเราแข็งแกร่งมากขึ้นจริงๆก็เดี๋ยวรอดูแนวทางนี้แต่ผมบอกเลยว่าการที่มาดามแป้งไปที่อินโดนีเซียเนี่ย หลังจากนี้ไทยกับอินโดน่าจะมี การแลกเปลี่ยนการร่วมงานกันบ่อยๆเพราะตอนนี้ก็มีนักเตะจากอินโดอย่างอัสนาวีใช่ไหมมาเล่นกับการท่าเรือ เออแล้วก็มีนักเตะไทยก็ไปเล่นลีก แบบ ต่างๆใช่ไหมล่ะ ลีกอินโดอย่าง อาเอลิสดอเลาะใช่ปะเออก็รอดูแล้วกันนะครับถือว่าเป็นการร่วมมือที่ดีมากๆเดี๋ยวเราติดตามข่าวหลังจากนี้ว่าจะเป็นยังไงบ้างการร่วมมือจะมีการร่วมมืออะไรบ้างเออ แต่เชื่อเถอะเดี๋ยวเวลาเจอกันนะใส่กันยับเหมือนเดิมไทยกับอินโดนีเซียนะครับจากนั้นขยับไปดูความเคลื่อนไหวของศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League กันหน่อยมีตัวแทนจากไทยไปแข่งถึงสี่ทีม เริ่มกันที่ทัวร์นาเมนต์ เอ เอฟ ซี Champions League Elite ซึ่งเป็นฟุตบอลที่ ชิงแชมป์สโมสรเอเชียรายการอันดับหนึ่งณตอนนี้นะครับต้องบอกว่าผลงานของบุรีรัมย์มันเข้าตาวัยรุ่นซะเหลือเกินครับคุณผู้ชม จบการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League Elite นัดที่สองแข่งครบทุกทีมนะครับปรากฏว่าบุรีรัมย์โชว์ผลงานในระดับ สุดๆครับตอนนี้ผ่านไปสองนัดเก็บได้สี่คะแนนรั้งเป็นที่สามของ เอ เอฟ ซี Champions League Elite บอกเลยบุรีรัมย์ลุ้นเข้ารอบมันในรอบนี้เขาจะเอา แปดจากสิบสองทีมใช่ไหมบุรีรัมย์ผ่านไปสองนัดเจอแชมป์ เอ ลีกแชมป์ เจ ลีกพวกเขาเก็บมาได้สี่คะแนนโอ้มันเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมนะครับแล้วก็แสดงเห็นว่า ถ้าทีมฟุตบอลจากไทยลีกยกระดับพัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอ อยากจะสู้กับเอเชียมันสามารถทำได้บุรีรัมย์ เป็นตัวอย่างแล้วผมผมถึงบอกว่าบุรีรัมย์เขาไม่ได้ทำผิดกฎ กฎตอนนี้ของฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League Elite มันสามารถส่งนักเตะต่างชาติลงได้ไม่อั้น และนี่มันคือแนวทางที่ บุรีรัมย์จะสร้างชื่อเสียงให้กับสโมสรของเขาเอง เขาก็ต้องเอานักเตะต่างชาติลงแบบจัดเต็ม แล้วก็บวกกับตัวไทยที่มีคุณภาพ ผมว่ามันเป็นแนวทางที่บุรีรัมย์เขา ตั้งใจทำให้เป็นแบบนี้ เพราะเขาต้องการชื่อเสียง เขาต้องการประสบความสำเร็จ เขาไม่ได้ต้องการประสบการณ์แล้ว แล้วบุรีรัมย์กันนะครับคุณผู้ชม โอ้โห ฟาดไปแล้วเกือบ สามสิบ ล้าน ในการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League Elite ทั้งเงินเข้าร่วม เงินจากการเสมอ เงินจากการชนะ ตอนนี้ต้องบอกว่าของจริง สถานการณ์ในไทยลีกก็โอกาสเป็นแชมป์สูง ในฟุตบอลเอเชียก็รั้งอันดับ สาม ไม่ธรรมดาจริงๆครับสำหรับทัพปราสาทสายฟ้า ส่วนอันดับหนึ่งเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับ เป็นกวางจู สองนัดชนะรวดเก็บได้หกแต้มเต็ม อันดับสองเป็นยะโฮจากมาเลเซีย เก็บได้สี่คะแนน อันดับสี่เนี่ยเป็นวิสเซลโกเบก็เก็บได้เท่ากับบุรีรัมย์ที่สี่คะแนน แล้วก็โหอันดับสุดท้ายเนี่ยเป็นเซนทรัลเออเป็นอุลซานฮุนไดนะ แพ้รวดสองนัด เช่นเดียวกับเซนทรัลโค้ดมารินอส เออเซนทรัลโค้ดมาริเนอร์ขออภัย โอ้โหลุ้นสนุกอ่ะผมว่าบุรีรัมย์โอกาสเข้ารอบก็มี นัดต่อไปเจอกับโปฮังสติลเลอร์เล่นในบ้าน ผมว่าจัดเซตที่เจอกับเซนทรัลโค้ดมาริเนอร์ต่างชาติลงเต็มพิกัด มีโอกาสลุ้นถึงสามคะแนนได้ เออ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เรื่องของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็เดินหน้ายกระดับ ยิ่งถ้าบุรีรัมย์ผลงานดีใน เอ เอฟ ซี Champions League Elite มันก็จะส่งผลต่อค่าสัมประสิทธิ์ของฟุตบอลไทย ไม่แน่ปีหน้าเราจะมีทีมจากไทยเล่น เอ เอฟ ซี Champions League Elite สองทีมก็เป็นไปได้ใช่ปะล่ะ ถ้าเกิดบุรีรัมย์เข้ารอบลึกๆได้ใช่ปะ เออ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ จะติดตามคนที่เชียร์ก็ให้กำลังใจกันต่อไป ส่วนคนที่ไม่ได้อินไม่ได้เชียร์ก็อยู่อีกประมาณนึงก็ไม่ต้องสนใจอะไร ประมาณนี้แหละ ก็แยกกันไม่ต้องไปดราม่าเรื่องของเขาจะใช้ผู้เล่นต่างชาติ ลงครบไม่มีนักเตะไทย นี่คือแนวทางของสโมสรเขาและบางอย่างมันเป็นสโมสรไม่ใช่ทีมชาติก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับ นี่เป็นเรื่องราวของบุรีรัมย์จากนั้นไปดูเรื่องราวของ เอ เอฟ ซี Champions League สอง กันหน่อยนะครับ ปรากฏว่าสโมสรไทยในวันพุธเนี่ยเป็นทูแบงคอกนะครับ บุกไปเจอกับนำดินแชมป์ลีกเวียดนาม นำดินเนี่ยก็จัดบราซิลลงเกือบทั้งทีมเหมือนกัน ลงมาแปดคนนึกว่าทีมจาก อเมริกาใต้แล้วก็มีตัวเวียดนามสามคนประตูแล้วก็แบ็คใช่ไหม ส่วนแบงคอกก็ ก็สู้มีส่งต่างชาติลงผสมกับตัวไทย ซึ่งเกมนี้เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับคุณผู้ชม แต่หลังจบเกมเนี่ยโค้ชแบนนะครับให้สัมภาษณ์ถึงนำดินได้อย่างน่าสนใจ ก็บอกว่าถือว่าน่าพอใจ กับฟอร์มการเล่นของลูกทีมในเกมนี้ได้หนึ่งแต้มก็สมน้ำสมเนื้อแล้ว จริงๆการมาเล่นกับทีมเวียดนามในเกมเยือนมันยากอยู่แล้ว แต่มาเจอกฎโควต้าผู้เล่นต่างชาติที่ลงได้ไม่จำกัด พอเจอแบบนี้ทำให้ประสิทธิภาพของทีมจากเวียดนามมีมากขึ้นทำให้เราต่อกรยากลำบาก โดยรวมแล้วต้องชื่นชมลูกทีมที่สู้ด้วยสปิริต เราไปสู้ด้วยวิธีการที่ต้องการเอาชนะทุกๆเกม แต่การลงเล่นเกมเยือนก็แตกต่างกันออกไป เป็นเรื่องของวิธีการที่ต้องไปเป็นตามแท็กติก พยายามเก็บสามแต้มในทุกๆนัด ไม่ว่าจะเล่นในบ้านหรือออกไปเยือนนะครับโดย ทรูแบงคอกเนี่ยจะมีโปรแกรมลง เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองนัดต่อไปด้วยการบุกไปเยือนลีแมน เอฟ ซี นะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมเวลา ห้าโมงเย็นก็ติดตามรับชมกันถือว่าเป็นเกมที่สนุกนะ ก็ถือว่าต้านอยู่ไปเจอพวกบราซิลเยอะๆ นักเตะไทยของแบงคอกก็ถือว่าสู้ได้ดีนะครับ ก็เก็บหนึ่งแต้มกลับบ้านผมว่าเป็นหนึ่งแต้มที่น่าพอใจ เพราะว่าการไปเยือนทีมจากเวียดนามไม่ง่ายหรอก เพราะเวียดนามเขาใส่เราเกินร้อยนะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็แนะนำนี่เลยนะ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่ เกรเน่พัทในเคสกราโนล่าบาร์ ผสมอัลมอนด์ อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเน่พัทในเคสกราโนล่าบาร์ อร่อยดีมีโปรตีนด้วย ไปซื้อกันได้ที่เซเว่น สิบห้า บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลย ของดีมีประโยชน์ต้องซุยคอนเฟิร์ม คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ